ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ช่วง thaithai Market
เอาล่ะครับ thaithai Market ในช่วงนี้นะครับ แน่นอนอย่างที่ผมได้เกริ่นไปนิดหนึ่งแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ฟังได้ชมกันด้วยนะฮะถ้าพูดถึงคอนเฟลกนะฮะคอนเฟลกเนี่ยเป็นอาหารเช้านะที่เด็กๆเนี่ยชอบทานกันมากนะครับ ทานกับนม โดยเฉพาะเนี่ยผมบอกเลยว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยได้เห็นกันมาเยอะแยะแล้วครับ แต่ว่าถ้าพูดพูดอ่าถ้าพูดถึงเวลาทานคอนเฟลกเปล่าๆเนี่ยรสชาติมันก็อาจจะมีทั้งคนที่ชอบแล้วก็คนที่ไม่ชอบด้วยนะครับเพราะว่ารสชาติเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าโดดเด่นอะไรมากมาย แต่ว่าหลังๆมานี้นะฮะมีคนที่เอาคอนเฟลกเหล่านี้เนี่ยครับไปพัฒนาแปรรูปนะฮะเปลี่ยนรูปแบบต่างๆ เอาไปใส่คาราเมลบ้างเอาไปปรุงรสบ้าง มากมายเลยครับในท้องตลาดของบ้านเรานะฮะและวันนี้เนี่ยครับหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราอยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ชมกันนะครับ นั่นก็คือ Ploy Rada Cornflake Caramel นั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกับเจ้าของผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันนะฮะนั่นก็คือคุณรัศดามนภาคพรหมวานิชนะครับหรือว่าคุณพลอยนั่นเองสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณพลอยแล้วกันนะครับโอ้โหก่อนอื่นผมถามก่อนเลยแล้วกันนะฮะว่าตามท้องตลาดเนี่ยมันก็มีคนทำเยอะมากเลยนะฮะเจ้าคาราเมลอ่าเขาเรียกว่าคอนเฟลกเคลือบคาราเมล
ได้ค่ะ คอร์นเฟลก ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วทำไมคุณพลอยถึงได้อยากจะเอาคอนเฟลกเหล่านี้มามาทำเป็นธุรกิจครับ
เริ่มต้นก็คือชอบทานก่อน
ชอบทาน
ชอบทานค่ะ
อ
ชอืบทานคอร์นเฟลกก่อน
ม
แล้วก็เวลาเราออกไปหาซื้อ
ครับ
คือเราอยู่กรุงเทพใช่ไหมคะ ทำงานอยากทานทีต้องนั่งรถไปไกลๆเอ่อ
เพราะว่าในกรุงเทพไม่ค่อยมีขาย
ก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าเนื่องจากกรุงเทพมัน เราไปไหนก็แล้วแต่ต้องพึ่งรถ
ครับ
พึ่งทุกอย่าง นี้เราก็เลยค่อยๆหัดทำ
ครับ
ค่อยๆหัดทำมาเพื่อที่ไม่ต้องออกไปไหนง่ายๆค่ะ แล้วก็ตื่นเช้ามาอยากทานเปิดตู้เย็น
อืม
ทานกับนมก็ได้ทานกับ
ครับ
เอ่อ น้ำส้มก็ได้
อ๋อคือหมายหมายถึงว่าทำแบบเคลือบคาราเมลแล้วเนี่ยก็สามารถทานกับนมได้อยู่
น้ำผลไม้ก็ได้ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ โยเกิร์ตก็ได้
อ๋ออันนี้คือคือผมเพิ่งทราบจริง
<chuckles> ได้ คือ คือต้องบอกว่ามัน มันง่ายกับการที่เราอยู่บ้าน แล้วก็คนยุคใหม่ค่ะไม่ได้ทำกับข้าวอะไรแบบมากมาย
ๆครับ ครับ
แล้วก็รีบๆ
เน้นรวดเร็วเวลาครับ
ใช่ค่ะไปทำงานตอนเช้า อะไรอย่างเงี้ย ก็เปิดตู้เย็นมาเจอนมก็ทานกับคอร์นเฟลกได้เหมือนกัน
อืม
เอ่อ น้ำผลไม้
ครับ
ก็ได้
ทานกับน้ำผลไม้ก็ได้
ทานเล่นก็ได้
ทานเล่นก็ได้ทานทานกับโยเกิร์ตก็ยังได้อีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าทำไมถึงได้นำคอนเฟลกเนี่ยมาทำธุรกิจ
ใช่ค่ะ
แล้วก่อนที่มันจะเป็นธุรกิจเนี่ยอะไรที่ทำให้เราคิดว่าเฮ้ยเราต้องเอาสิ่งที่เราทำที่เราชอบเนี่ยให้มันกลายเป็นธุรกิจแล้ว
เอ่อ เริ่มต้นจาก ทำไปให้น้อง ๆ ที่บริษัททาน
ครับ
แล้วน้อง ๆ ซึ่งคอร์นเฟลกต้องบอกว่า พอเรา เราทำทานเอง เราก็ใส่เครื่องธัญพืชทุกอย่างที่เราอยากทาน
ครับ
พอเอาไปให้เพื่อนบ่อย ๆ ค่าใช้จ่ายมันก็มี
อืม
น้อง ๆ ก็บอก "เฮ้ย พี่ ขายเลย" แค่นี้เองค่ะ
ขายเลยเกรงใจ
ให้ใช่ค่ะ
อย่าเอาฟรีเลย
<chuckles> ประมาณนั้น
อันนี้คือจุดเริ่มต้น
ใช่ค่ะ
ว่าเราเริ่มเปลี่ยนจากการที่เราทำไปให้น้องๆเพื่อนๆทาน
ใช่
เลยเริ่มมี มีการ อ่า ใช้ค่าใช้จ่ายด้วยอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ นี่คือตัวจุดประกายเลยนะครับว่าทำไมถึงได้แปลงเจ้าคอร์นเฟลกอบน้ำผึ้งนี้
<chuckles>
เอ๊ย อบคาราเมลนี้ให้กลายเป็น
ใช่
อ่า ผลิตภัณฑ์เป็นธุรกิจแบบนี้นะครับผม ทีนี้ผมถามนิดหนึ่งแล้วกันนะครับว่าคอร์นเฟลกเนี่ยมันก็มีขายโดยทั่วไปอยู่แล้วเคลือบคาราเมลแบบนี้
ค่ะ
แต่ว่าของแบรนด์นี้ Ploy Rada มันมีเสน่ห์อะไรยังไงครับ ทำไมแตกต่างยังไงคนถึงต้องมาซื้อ
เอ่อ อันนี้ต้อง ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เราแค่เราทานแล้วเราชอบไปให้คนอื่นทาน
ครับ
คนอื่นชอบ แล้วตอนที่ ก่อนที่เราจะขาย เราก็คือเอาไปหลอกเด็กแถวบ้านก่อน
หลอกเด็ก
หลอกเด็ก ก็คือ
หลอกเด็กคือยังไงครับ?
การที่ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับขนมอะค่ะ
ครับ
ถ้าเด็ก ๆ เราให้เขาทานแล้วเขาวิ่งกลับมาหาเรา
ครับ
แสดงว่าอร่อย
เขาชอบ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดเขา ให้เขาทานแล้ว
อืม
แล้วเขาวิ่งหายไปเลย
ครับ
ก็แสดงว่ายังไม่ผ่าน
อ๋อ นี่ นี่ใช้เด็กเป็น เป็นตัววัดนะครับ
ใช่เด็ก
เป็น Indicate <chuckles> ครับ
ก็เด็กแถว ๆบ้าน อย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ เอ่อ อยู่ในหมู่บ้าน เราก็หา บางทีเด็กเขามาเล่นกันหน้าบ้าน อย่างเงี้ยค่ะเราก็ให้เขาทานขนมบ้างอะไรบ้าง
ครับ
แต่ก่อนที่จะเอาตัวนี้ออกมาขาย
ครับ
ก็ใช้วิธีนี้ให้เพื่อนชิมให้
อืม
แต่เด็ก ๆ เนี่ยคือไม่ได้บอกอะไรเขา ก็แค่ อะ ตั้ง แต่ถ้าเขาวิ่งกลับมา ก็คือแสดงว่าได้แล้ว
แสดงว่าของเรานี่เด็กยังชอบเลย
อืม เพราะมันครั้งแรก ๆเขาก็ยังวิ่งมาแล้วก็ ก็ไป ม ไปเลยนะคะ
เหรอครับ?
ไม่วิ่งกลับมาเอาก็มี
คือหมายถึงว่าตอนแรกที่ยังไม่ได้ปรับปรุงสูตรจนถึง
ใช่ค่ะ
สุดท้าย ไฟ final แบบนี้แล้วอ๋อ
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็เลยเหมือนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ จนเด็กเนี่ยจาก ที่ ทานแล้วหายไปเลย
<chuckles>
ก็กลายเป็นมาขอทานเรื่อย
เขาก็จะเขาก็จะวิ่งกลับ คือเด็กเวลาเขาเล่นกันเพลิน
ๆ ครับ
ๆ ท ทานขนมเพลิน ๆ อย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาวิ่งกลับมาหยิบ
ครับ
ผลัดกันวิ่งมาหยิบ วิ่งไปแล้วก็เล่นต่อ
อืมครับ
แสดงว่าเขาเริ่มติดใจ
อืมนะครับ
อืม
โอ้โฮ นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยมีกี่รสชาติแล้วครับ?
เอ่อ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราออกมาแค่รสเดียวค่ะเพราะว่าอาจจะด้วย
รสเดียว
ด้วยเราเช็กตลาดแล้ว
ครับ
มีหลาย ๆ รส ซึ่งเวลาลูก ข เอ่อ เราเคย ฟ เขาเรียกอะไรอะ ท คุยกับลูกค้าลูกค้าก็จะบอกว่า
ครับ
เฮ้ย ซื้อไปแล้วเขาต้องแยกกันทาน เด็กไม่ชอบรสนี้ เด็กไม่ชอบรสนี้
อืม
แต่ถ้าซื้อ เอ่อ เลือกเป็นรสเดียว เด็กไม่มี ไม่มีตัวเลือก
ครับ
แล้วก็ผู้ใหญ่ทานได้
ยังไงก็ต้องทาน
คือรสเดียวแล้วทานได้ทั้ง บ ทั้งบ้าน อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อแปลว่ามันมัน คัฟเวอร์ หมดทุกคน
ใช่ค่ะ เพราะว่ารสชาติมันกลางแล้ว แต่ถ้าเราไป
ครับ
ใช้เป็นชาเขียวมันก็จะมีตัวเลือกและเด็กไม่ค่อยทาน
ครับ
เป็นเฉพาะคนที่ซื้อที่เขาชอบเขาถึงจะทาน
ก็จะกลายเป็นเจาะจงเป็นกลุ่มไป
ใช่ค่ะ เราก็เลยแต่เอ่อออกมาเป็นตัวคอนเฟลกตัวนี้ตัวเดียว แต่ว่าจะมีตัวโกโก้ครันช์อีก
ครับ
แต่ตัวโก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 ้ครันช์เนี่ยเราก็ยังรอให้ตัวปล่อยตัวเพื่อเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าธุรกิจตัวนี้เพิ่งเปิดมาแค่สามเดือน
อ๋อ นี่ สาม เดือน คือหมายถึงว่าเริ่มจริงจังว่าให้กลายเป็นธุรกิจที่ออกขายเลยเนี่ยสาม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดือนเท่านั้น
เดือนนี้คือเข้าเดือนที่สี่พอดี
อ๋อ ก็ไม่นานนะครับ
ไม่นานค่ะ
ไม่นานเลยนะ แล้ว แล้วตัวโกโก้ครันช์นี่คือเอามาทำอะไรครับ?
ก็เหมือนกันค่ะ แต่ว่าโกโก้ครันช์ที่เราซื้อทานปกติใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็มาทำให้มันเป็นเคลือบคาราเมลซะ
ครับ
แล้วก็ใส่ธัญพืชลงไป
อืม ทำในรูปแบบเดียวกันแต่ว่าเปลี่ยนจากตัววัตถุดิบที่เป็นคอร์นเฟลกเนี่ยมาเป็น
เดียวกันค่ะ
อ่า โกโก้ครันช์แทน
ใช่เพราะเราจะเจอคอนเฟกคาราเมลกับคอนเฟกโกเอ่อเขาเรียกราดด้วยโกโก้
ครับ ครับ
แต่เราไม่เอาแบบนั้น
อืม
เราก็ใช้เป็นโกโก้ครันช์เลยใช่ค่ะ
โกโก้ครันช์ไปเลย แล้วตัวนั้นนี่คือทำออกมาบ้างไหมครับ?
เอ่อตอนนี้ทำออกทำแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้วาง
ก็คือเป็นตัวในอนาคตว่างั้นเถอะ
ออก ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม นะครับ น่าสนใจมากเลยนะครับ ก็คือพูดง่าย ๆ ว่า อ่า รสชาติอื่นไม่เน้น
ใช่ค่ะ
เพราะว่าดูจากกลุ่มลูก คุณลูกค้าแล้ว อะไรแบบนี้ ก็คือตัวนี้ดีที่สุด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็แผนในอนาคตนี่คิดจะทำต่อจากโกโก้ โกโก้ครันช์อีกไหมครับ?
ก็คิดค่ะ ต้องคิดคิดไปเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้ที่เราทำออกมาเนี่ยมันก็จะมีเอ่ออย่างตอนแรกเราออกมาเป็นขนาดนี้ แล้วก็จะมีเพจของเราเนี่ยจะเล่นเป็นโปรโมชั่นไปเรื่อยๆ
ครับ อืม
ก็จะมีนู่นมีนี่มาคอยเสริมเพื่อเพราะว่าคอนเฟกคนมันขายเยอะอะค่ะ
ครับ
เราก็จะคอยๆปรับแล้วก็กระตุ้นให้ลูกค้าสนใจในผลิตภัณฑ์ของเราต่อเนื่อง
อืม นะครับผม คอร์นเฟลก แสดงว่าคนเนี่ยชอบคอร์นเฟลกมาก ๆ เลยนะครับ แล้วทีนี้ตอน ตอนคิดสูตรผมถามย้อนนิดหนึ่ง ก็คือ
ค่ะ
คุณพลอยเริ่มคิด เริ่มปรุง เริ่มอะไรเองหมดเลย หรือว่ามีสูตรมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วไหมครับ?
เอ่อ มีต้องบอกว่ามีเริ่มต้นจริงๆก็คือคุณยูทูบ
คุณยูทูบ
ใช่ค่ะคุณยูทูบ
โอ้โฮอาจารย์ยูทูบ
<chuckles> แล้วก็เอ่อเริ่มทำจากหัดทำกับอย่างนั้นก่อนแล้วก็มีพอดีโชคดีค่ะมีเพื่อนทำตัวนี้อยู่ก็โทรไปปรึกษา
ครับ ครับ
ว่าเราอยากทำเป็น
อืม
ซึ่งเพื่อนก็ใจดีค่ะ
ครับ
สอนเรามาหมด
สอนเลย
สอนเลยค่ะ
สอนนี่คือหมายถึงว่าสอนจนสำเร็จแบบนี้เลยไหมรสชาติแบบนี้เลย
ใช่ค่ะถูกต้องเอ่อรสชาติเนี่ยเรามาปรับ
ครับ
เพิ่ม
อืม
พอเราทำรู้แล้วว่าอ๋อทำแบบนี้แล้วจะได้รสชาติขนาดนี้มันถูกใจเราหรือยังเอาเอาเอาเราก่อนเพราะเราชอบทานใช่ไหมคะเอา
ครับ ครับ เอารสปากเรา
ใช่ค่ะแล้วก็ค่อยแล้วก็ปรับปรับเรื่องความหวานความมันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องเอ่อธัญพืชก็จะเป็นสิ่งที่เราอยากใส่แล้ว
ครับ อื
อืม
ม ก็คือใส่ตามใจฉันนี่แหละ ฉันชอบอะไร ฉันคิดว่าไหนดีฉันก็ใส่
ใช่ค่ะ
ใช้เวลานานไหมครับ?
ไม่นานค่ะ ประมาณ สอง อาทิตย์
สองอาทิตย์
ใช่ค่ะ
ทำจนได้เป็นขนาดนี้เลย
ประมาณ ใช่ค่ะ
คือหมายถึงว่าเบ็ดเสร็จลงตัวทุกอย่างขนาดนี้
พร้อมขาย ใช่ค่ะ สอง อาทิตย์
โอ้โฮ สองอาทิตย์เองนะครับ แล้วในสองอาทิตย์นี่เอาแบบเอาตัวหมกอยู่แต่แบบเรื่องนี้อย่างเดียวเลยหรือเปล่าครับ
ใช่
คือไม่ทำอย่างอื่นเลย
ก็ปกติต้องบอกว่าทำงานประจำ
ครับ
เป็นพนักงานบริษัทปกติค่ะแต่ว่า
อืม
จังหวะที่ทำเนี่ยก็คือมีเสาร์อาทิตย์เราก็
ครับ
เราก็หมกมุ่นกับตัวนี้เลย
อืมครับผม
ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือ อาศัยตอนเย็นอย่างเดียว
นะฮะ โอ้โฮ
ค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าไม่ใช่ง่ายๆ แต่ว่าคุณพลอยเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ สอง อาทิตย์เท่านั้น แล้วก็เป็น สอง อาทิตย์ที่ต้องบอกว่าต้องทำงานประจำอีกด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ได้มาเป็นแบบนี้นะฮะ สุดยอดจริงๆเลย ทีนี้ตอนเริ่มทำแล้ว คิดว่าทำเป็นธุรกิจแล้วเนี่ย อุปสรรคมีบ้างไหมครับ
เอ่อ มีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราต้องทำงานประจำ
ครับ
ไม่มีหน้าร้าน
อืม
ขายผ่านออนไลน์เท่านั้น
ออนไลน์เท่านั้น
ใช่ค่ะ ดังนั้น เอ่อ มันก็ต้องเริ่มต้นจากกลุ่มเล็กๆ
ครับ
เพื่อน เอ่อ เฟซบุ๊ก
ครับ
แค่นั้นเลยค่ะ
พูดง่ายๆก็คือสิ่ง
ไม่มีตลาด
สิ่งที่เราทำง่ายๆ
ใช่ค่ะสิ่ง
ที่เราเล่นอยู่ในโทรศัพท์เราอยู่แล้วในคอมเราอยู่แล้ว
ใช่ถูกต้อง ใช่ค่ะ
โอ้โฮ นะฮะ ก็มีทาง Facebook ใช่ไหมฮะทางเพื่อน
เฟซบุ๊ก เพื่อนแค่นี้เลยค่ะ
แล้วก็ Instagram ด้วยไหมฮะ
เอ่อ ไม่ค่ะ
ไม่เอาด้วย
ใช่
โอ้โฮ แค่นี้เองน้อยมากเลยนะฮะ นี่คืออุปสรรคแรกๆเรื่องเวลา
นี่คือเริ่มใช่ค่ะ เริ่มต้นแรก ๆแล้วก็เอ่อ เรื่องเวลา เพราะว่าเราทำขนมจะค่อนข้างใช้เวลานาน
ครับ ครับ
แล้วกลางวันเราทำงานกว่าคน คนกรุงเทพอะค่ะ ออกจากบ้านเช้าถึงบ้านดึก
ครับ
เวลาทำก็คือกลางคืนเท่านั้น
อืม
อืม
อย่างงี้เหนื่อยไหมครับ ต้องใช้เวลากลางคืน
ต้องบอกว่า
ต้องจะพักผ่อน
เหนื่อยไหม มัน มันสนุก
ครับ
แต่เช้ามา อะ โอเค ยอมรับมีง่วง แต่ไม่ได้เป็นความ คำว่าเหนื่อย
ครับ
มันเป็นยังสนุกอยู่ เพราะว่าเราทำในสิ่งที่เราชอบ
ก็ชอบด้วย
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีผู้ช่วยมีอะไรบ้างไหมครับ
ก็มีช่วยอยู่ค่ะ
ครับ เยอะไหมครับ มีหลายคนไหมครับ
ไม่เยอะค่ะก็เป็น เป็นในครอบครัวเราอย่างเดียว
อ๋อ ก็พูดง่ายๆว่าเป็นธุรกิจในครอบครัวนี่แหละ คนละไม้คนละมือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดจริงๆนะฮะ ก็พูดง่ายๆว่าตอนนี้ก็คือขายออนไลน์อย่างเดียว
ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเรามาคุยกันต่อดีกว่าครับ
เอ่อขอโทษทีเพราะว่าจะมี เอ่อ ผ่านออนไลน์ แล้วก็มีคนที่เป็นตัวแทนขายที่เราขายส่งใช่ค่ะ
ตัวแทนจำหน่าย โอเคได้ฮะ เดี๋ยวเรามาลงลึกต่อในช่วงหน้าดีกว่านะฮะว่าแบรนด์นี้เนี่ยเขามีการขายยังไง ขายที่ไหน รับตัวแทนจำหน่ายหรือเปล่านะครับผมรวมไปถึงฮะมาที่นี่ทั้งทีเนี่ยเดี๋ยวต้องขอทดลองหน่อยแล้วกันนะครับว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับ แต่ช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวไปพักฟังเพลงเพราะๆก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันช่วงหน้าครับ
ช่วง thaithai Market
เอาละครับ เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อดีกว่านะครับผมสำหรับแบรนด์แบรนด์นี้เลยนะฮะ Ploy Rada Cornflake Caramel
ค่ะ
นอกจากมีคอนเฟลกเคลือบคาราเมลแล้ว ผมเห็นข้างหน้านี่เป็นน้ำพันช์ด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ถูกค่ะ
มาพูดถึงตัวนี้ดีกว่านะครับว่า เป็นยังไงฮะน้ำพันช์ตัวนี้
น้ำพันช์ตัวนี้ก็คือเกิดต่อมาจากคอนเฟลกเหมือนกัน
เกิดต่อมาจากคอนเฟลก
ใช่ค่ะ ก็คือคอนเฟลก เอ่อ ปล่อยคอนเฟลกออกมาขายประมาณสัก หนึ่ง เดือนกว่า
ครับ
ๆ เข้าหน้าร้อนพอดี
อืม
ก็เกิดจากการทำ เอง
ครับ
ที่บ้าน
ชอบทานอีกหรือเปล่าครับ
เอ่อ ต้องบอกมันเป็นน้ำผลไม้ที่อากาศร้อน ๆ แล้วเรานึกถึงดีกว่า
อืม มันชื่นใจ
ใช่ค่ะ ก็เลยเอามา เอ่อ ก็ดูจากสูตรทั่วไปแล้วก็เติมเอา
ครับ อืมก็ก็หมายถึงว่าสูตรพื้นฐานก็คือทำเหมือนเหมือนกัน
เติมในที่ก็รสที่เราชอบใช่ค่ะ
แต่ว่าเราใส่อะไรที่พิเศษพิเศษลงไป
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โห และจุดเด่นของน้ำพันช์ของ
<chuckles>
Ploy Rada คืออะไรครับ
คือต้องบอกว่ามันเป็นสูตรเข้มข้นค่ะ
สูตรเข้มข้นเข้มข้นยังไงฮะ
ใช่ จะไม่มีน้ำไม่มีน้ำเปล่า แล้วก็ไม่มีในส่วนผสมของโซดาเลย
อ๋อแสดงว่า
ดังนั้น
น้ำพันช์ทั่วๆไปนี่คือเขาใส่น้ำเปล่าลงไปด้วย
คือต้องบอกว่าเราก็ไม่ ไม่มั่นใจว่าที่อื่นมีใส่น้ำเปล่าด้วยไหมแต่ว่า
ครับ
โดยปกติ น้ำพันช์ของเราเนี่ยจะไม่ใช่น้ำพันช์พร้อมดื่มที่คุณสามารถแช่ตู้เย็นเปิดออกมาร้อนๆ
อือฮึ ครับ
ฉันดื่มได้เลย
แกะกรึกดื่มเลยไม่ใช่
ไม่ได้ค่ะเพราะว่า มันเข้มมาก
มันเข้มเกินไป
ใช่ ต้องเอามาใส่น้ำแข็งเพราะว่าจริง
ครับ
ๆ ต้องบอกว่าตอนเราทำมันหน้าร้อน แล้วเราทำทานเอง
ครับ
เราคนไทย ใช่ไหมคะ น้ำแข็งเป็นส่วนประกอบหลัก
ติดน้ำแข็ง
ใช่ก็ทา
นะฮะ
เอ่อ ท ทำแล้วก็ใส่น้ำแข็งปั่นบ้าง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเวลาเราเอาไปปั่นเนี่ย เคยใส่โซดาเข้าไป
ครับ
แล้วมันจืด
อืม
หรือว่าเวลาเราใส่โซดาเข้าไปแล้ว ใส่น้ำเปล่าเข้าไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เอ่อ ใส่กับน้ำแข็งมันก็จืด
จืด
ใช่ ก็เลยลองไม่ใส่ แล้วก็ใส่ในส่วนของน้ำผลไม้ แล้วก็ส่วนผสมของเราแบบอย่างเดียวเลย
ครับ แบบของเรานี่แหละ
ล้วนๆใช่ค่ะ
ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้
ใช่ค่ะ
โอ้โห นะฮะ สุดยอดจริงๆเลยนะครับ ก็พูดง่ายๆว่า อ่า น้ำพันช์ของ Ploy Rada เนี่ย ถ้าเกิดอยากจะดื่ม มันเข้มข้น ก็คือต้องแกะใส่เทใส่น้ำแข็ง
น้ำแข็ง ใช่ค่ะ
ถึงจะดื่มแล้วก็จะพอดี
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าดื่มเปล่าๆเนี่ยอาจจะเข้มเกินไปแต่มันจะมีคนที่ชอบแบบทะดื่มเข้มๆแบบนี้ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เอ่อ ส่วนใหญ่ที่ชอบดื่มเข้ม ๆ คือเอาไปใส่ เอ่อ สุรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะแอลกอฮอล์เข้าไปใส่วอดกาเข้าไป
แอลกอฮอล์อืม
ใส่โซดาเข้าไป
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะพอดีเลยเพราะจริง
ครับ
ๆ มันเป็นสูตรที่ ต้องใส่อย่างนั้น
อื
ที่หนูได้มา เอ่อ ที่พลอยได้มาเนี่ยจะเป็นสูตรที่ต้องใส่กินเป็นค็อกเทล
ม ครับ ครับ
แต่ว่าเราทั้งใส่และ ไม่ใส่ก็ได้
อ๋อ พูดง่ายๆว่าคือเอาไปทำค็อกเทลก็ได้แหละ
อืม ใช่ค่ะ
นะฮะ แสดงว่าตัวนี้นี่ cover เยอะมากเลยทีเดียวนะฮะ ถ้าพูดถึงขนาดนี้แล้วนะฮะ เรากลับมาย้อนถึงทั้งสองตัวเลยดีกว่าว่า
ค่ะ
ขายราคาเท่าไหร่บ้างครับ หนึ่งชิ้นเนี่ย
อาโอเค
อันนี้เขาเรียกเป็นกระปุกใช่ไหมฮะ
เป็นกระปุกค่ะ
อ่ะ อย่างคอนเฟลกเคลือบคาราเมลหนึ่งกระปุกนี่คุณพลอยขายเท่าไหร่ครับพลอยระดาเนี่ย
เอ่อกระปุกละ เริ่มต้นการขายทั่วไปในหน้าเพจเราก็คือห้าสิบห้า
ครับ
บาทค่ะ
ห้าสิบห้าบาท
ต่อ หนึ่ง กระปุก
ห้าสิบห้าบาทต่อหนึ่งกระปุกนะฮะ ไม่ได้แพงเลยนะครับ แล้วก็เยอะด้วย ห้าสิบห้าบาท
ใช่ค่ะ
อันนี้คือหมายถึงว่าทั้งตัวแทนจำหน่ายอะไรเขาก็ราคานี้หมดเลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ
นะฮะ แล้วเห็นได้แว่วๆมาว่าอย่างในเพจที่ที่คุณพลอยขายนี่ก็คือมีโปรโมชั่นเยอะด้วย
ก็จะมีโพรโมชันออกมาเรื่อย ๆ ค่ะ
เรื่อยๆเลย
ใช่ค่ะ
ยกตัวอย่างได้ไหมฮะ สมมุติว่าในเพจนี่มีอะไรบ้าง
อ่า ต้องบอกว่าโดยปกติส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยจะมี จะสั่งเกินอยู่แล้ว
ครับ
แต่เราก็แค่เพิ่มเข้าไป อย่างเช่น เริ่มต้นการขายก็คือเป็นสั่งกระปุกละ ห้าสิบห้า บาท
อืม
แต่ สอง กระปุก
ครับ
หนึ่งร้อย บาท
อ๋อ ก็ลดไป
ก็ลดไป
หรือว่ามีแถมมีอะไรประมาณนั้น
ใช่ค่ะก็จะเป็น หก แถม หนึ่ง มั่ง แต่ว่าเราก็จะออกมา
ครับ
เอ่อ มีการแจ้งตลอดว่าเป็นช่วงวันที่เท่านี้ถึงวันที่เท่านี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม นะฮะ แล้วพันช์นี่ล่ะครับ เป็นยังไงบ้างครับราคา
เอ่อต้องบอกว่าน้ำพันช์ขวดละ ยี่สิบห้า บาท
คือขวดแบบนี้เลย ยี่สิบห้า บาท
ใช่ค่ะจะ
โอ้โฮ
จริง ๆ เราต้องบอกว่าเราขายเนี่ยจะมี เอ่อ เป็นขวดไซซ์อื่นด้วย
ครับ
นะคะ ก็จะมีทั้งขวดแก้วแล้วก็ขวดพลาสติก
พลาสติกนี่เล็กกว่าหรือว่าใหญ่กว่าครับ
ปริมาณเยอะกว่าค่ะ
ปริมาณเยอะกว่า แต่เป็นพลาสติก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ราคาต่างกันไหมครับ
ราคาจะ เอ่อ มีทั้ง แพงกว่านี้ แล้วก็ราคาเท่ากัน
แสดงว่าขวดพลาสติกนี่มีหลายไซส์
ใช่ค่ะ
อ๋อ นะฮะ แต่ว่าขวดแก้วแบบนี้เนี่ย ขวดละ ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
ถูกมากครับคุณผู้ชม
เพราะว่าต้องบอกว่าที่เราทำเป็นขวดแก้วแล้วขายราคาเดียวเนี่ย
ครับ
เพราะว่า เอ่อ ขวดพลาสติกไม่สามารถขนส่งได้
อืม
เพราะเราขายทางออนไลน์อะค่ะ
อ๋อ นี่ นี่คือหมายถึงว่าการจะขนส่งทาง อ่า แต่ละที่ แต่ละขนส่งต่างๆเนี่ย คือถ้าเป็นขวดพลาสติกเนี่ยเขาจะไม่รับ
เอ่อ รับค่ะ แต่ว่า ต้องบอกว่าขวดเนี่ยมัน เวลาเราใส่เข้าไปแล้วมีการขนส่งด้วยอากาศ
ครับ
มันก็จะมีความดันในขวดอะค่ะ
อืม
น้ำสิน้ำจะเสียเร็ว
ครับ
แล้วก็ เอ่อ อาจจะทำให้ขวด เหมือนเราเขย่าขวดโค้กอะค่ะ เหมือนแบบ
ครับ
ประ ประมาณนั้นเลย
มันอาจจะจืดลงจางลงก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะบวม
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นขวดแก้วนี่คือจะป้องกันเรื่องแบบนั้น
ใช่ค่ะ
แต่พอกลายเป็นว่าเราขายออนไลน์ปุ๊บ ทำให้การขนส่งแบบนั้นเนี่ยมันไม่เหมาะกับขวดอยู่ด้วยใช่ไหมครับ
ขวดใช่ค่ะใช่
ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายไปแทน
ใช่ค่ะ
อ๋อ นะครับผม อื้อฮือ สุดยอดมากๆเลย เอาละครับ มาถึงตรงนี้แล้วผมต้องขออนุญาตคุณพลอยเนี่ยขอชิมดีกว่านะฮะเริ่มที่เจ้าคอนเฟลกเคลือบคาราเมลนะฮะ
ได้ค่ะ
เอาด้านหน้าดีไหม หรือว่าแกะใหม่เลยดี ด้านหน้าเลยนะฮะอ่ะโอเคงั้นผมขออนุญาตนะครับจานสวยๆแบบนี้นะฮะขอยกมาชิมนิดหนึ่งแล้วกันนะครับนะนี่นะฮะขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับ อื้อหือ สิ่งที่เปลี่ยนไปจากคอนเฟลกธรรมดานะครับคือ ความหอมของคาราเมล หอมมากๆครับคุณผู้ชม
ค่ะ
อืม อันนี้ผมเห็นมีลูกเกดด้วยถามคุณพลอยแบบว่าในในคอนเฟลกหนึ่งอ่าหนึ่งกระปุก
ค่ะ
มีธัญพืชต่างๆนะครับที่ผสมลงไปด้วยเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ เอ่อ ของ Ploy Rada จะมีงาขาว งาดำ เม็ดฟัก เมล็ด เอ่อ เม็ดฟักทอง
ครับ
เมล็ดแตงโม แอลมอนด์เม็ดนะคะ แล้วก็แอลมอนด์สไลด์ แล้วก็มะม่วงหิมพานต์
อืม ครับ โหเยอะมาก หกเจ็ดอย่างนะครับที่อยู่
<chuckles> อ๋อ รวมถึง ขอโทษค่ะ รวมถึงลูกเกดด้วย
ลูกเกดอีกนะครับหกเจ็ดอย่างได้เลยนะครับผมแต่ว่าอีกหนึ่งข้อสังเกตที่ผมจะบอกคุณผู้ชมว่า
ใช่ค่ะ
เขาแตกต่างกับแบรนด์อื่นๆจริงๆนะฮะนั่นก็คือตัวคอนเฟลกเนี่ยฮะที่เคลือบน้ำผึ้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาคุณให้คุณผู้ชมดูนะฮะขอกล้องนิดหนึ่ง นะครับ คืออยากให้ดูว่าเขาไม่ได้เหนียวแบบติดกันเป็นแพรๆอะไรแบบนี้อย่างที่ผมเคยทานมา อันนี้คือเขาแห้งแล้วก็แบบไม่ได้เหนียวติดมือครับคือทานง่ายมากเลยนี่นะครับ ไม่รู้คุณผู้ชมจะสังเกตได้เห็นจากในจอหรือเปล่า <laughs> นะครับแต่ว่าอันนี้อันนี้คือเรื่องจริงว่าไม่ได้เหนียวแบบเหนอะเหนอะหนืดหนืดอะไรอย่างนี้เลยนะฮะโอเคพอแล้วฮะผมจะทาน <laughs> อันนี้คือเป็นความพิเศษของ Ploy Rada หรือเปล่าครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยค่ะ เพราะว่าคนที่ซื้อไปทานเนี่ย บางครั้งแรกเนี่ยอาจจะเป็นการทดลองแต่การซื้อซ้ำเนี่ยเขาจะบอกเราแล้วว่าที่เขาซื้อเราซ้ำเนี่ยเพราะอะไร
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเด็กทานแล้วไม่เลอะบ้าน
อืม ครับ
นะคะ หรือว่าถ้าคนทำงานเขาสามารถทานบนโต๊ะทำงานเขาได้เลย
ครับ
เอ่อ เขียนแบบได้เลย
ครับ
ทำพิมพ์คอมไปด้วยหยิบใช่ค่ะ
เพราะมือไม่เลอะ
เพราะมือไม่เลอะ
อืมแล้วมือไม่เลอะจริงนะคุณผู้ชมนี่ผมพิสูจน์ให้ได้ <laughs> นะฮะเรื่องจริงมือไม่ได้เลอะเลยนะครับเพราะว่าเขาทำแห้งจริงๆสุดยอดมากครับแล้วก็รสชาติอร่อยทานแล้วเพลินเพลินมากๆหยุดหยุดไม่อยู่นะครับนี่ยังอยากทานต่อเลยไม่อยากเสียมารยาททีนี้ผมขอชิมพันธุ์บ้างดีกว่า
ค่ะ
พันธุ์อันนี้คือเราไม่ได้ใส่น้ำแข็งไว้
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ ผมขออนุญาตแบบเข้มๆเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
ขอแก้วนี้เลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวขอเปรียบเทียบแล้วกันว่าแบบเข้มข้นกับแบบที่ใส่น้ำแข็งไปแล้วอย่างที่คุณพลอยบอกว่ามันจะพอดีเป๊ะเลยมันต่างกันยังไงนะฮะ
ค่ะ
อืม มันข้นมาก ข้นมากๆครับ แต่ก็อร่อย อร่อย อร่อยมากนะฮะ คือมันไม่เหมือนพันธุ์ทั่วๆไป
ค่ะ
พันธุ์ทั่วๆไปมันจะ ผมอธิบายรสชาติไม่ถูกอะแต่อันนี้มันใส่อะไรเพิ่ม อันนี้บอกไม่ได้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ทำแบบปกติถูกไหมครับ
เอ่อ จริง ๆ ต้องบอกว่า ทำปกติไหมก็ น้ำพันช์เนี่ยจะมีหลายสูตร
ครับ
แล้วก็คิดว่าแต่ละคนทำไม่ต่างกันหรอกค่ะว่าใส่อะไรบ้าง แต่มันต่างกันที่ปริมาณที่ใส่
อืม ปริมาณ
ใช่ค่ะ
สำคัญที่สุดคือการปริมาณที่ตวงใส่ลงไป
ใช่ค่ะ
ว่าออกมาแล้วจะเป็นรสชาติแบบไหน นี่คือสำคัญที่สุดนะฮะอ่ะทีนี้คุณผู้ชมครับ ผมขอลองชิมแบบที่ใส่น้ำแข็งดูบ้างดีกว่านะครับ ว่ารสชาติที่คุณพลอยบอกว่าพอดีแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แต่ผมก็เชื่อนะครับว่าอย่างตัวที่ไม่ไม่ได้ใส่น้ำแข็งเนี่ยหลายคนก็อาจจะชอบสำหรับคนที่ชอบดื่มแบบข้นมากๆ
ชอบ ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นพวกคอแข็งนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะอ่ะขออนุญาตครับอื้อหือพอดีมากครับใส่น้ำแข็งปุ๊บมันมีความ <laughs> พอมันเย็นมีน้ำแข็งในชื่นใจมากคุณผู้ชม อร่อยมากครับอื้อหืออยากจะดื่มให้หมดแก้วมากครับ แต่ว่าก็นิดหนึ่งนะฮะอื้อหืออ่ะทีนี้ถามคุณพลอยเลยดีกว่าว่า ถ้าคุณผู้ชมสนใจเนี่ย อยากจะซื้อออนไลน์เนี่ย ติดต่อคุณพลอยได้ทางไหนบ้างครับ
ค่ะ ก็ เอ่อ สามารถติดต่อ ติดตามได้ที่เพจ Ploy Rada Cornflake Caramel ตรงตัวเลยค่ะแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ เป็นภาษาอังกฤษสะกดยังไงครับ
ใช่ค่ะ P L O Y
อือฮึ
นะคะ
ครับ
แล้วก็ R A D A ค่ะ
ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมนี่นะฮะ อันนี้ใน Facebook เป็นแฟนเพจเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
Facebook Fanpage ครับ Ploy Rada Cornflake Caramel คือเว้นแบบนี้เลยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับผมแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือทาง ไลน์ นั่นเองนะฮะไอ
ค่ะ
ไลน์ ไอ ดี คืออะไรครับ
เอ่อ ก็ ไอ ดี ไลน์ จะเป็น Big ระดาค่ะ
บิ๊กระดานะฮะตรงตัวตามนั้นเลยนะฮะรวมไปถึง
ใช่ค่ะ
คิว อาร์ Code ด้วยนะฮะ คิว อาร์ Code นี่คือคุณผู้ชมสามารถสแกนได้เลย
ค่ะ
นะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนี่ไม่ต้อง capture ก็ได้นะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ก็เป็น ไลน์ ไอ ดี เลย
ใช่ค่ะ
นะฮะโอ้โหเดี๋ยวนี้สะดวกสบายมากเลยนะครับ
หรือจะเป็นโทรติดต่อโดยตรงก็ได้ค่ะ
เบอร์อะไรครับผม
ศูนย์ เก้า แปด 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 สี่ หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ค่ะ
อืมนะฮะอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับผมสำหรับเบอร์ติดต่อนะครับอ่ะทีนี้นะฮะอยากให้คุณพลอยเนี่ยได้พูดถึงแง่มุมธุรกิจนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะสำหรับคุณพลอยที่เพิ่งจะเริ่มทำแบรนด์นี้มาประมาณ สาม เดือนเผื่อมีคุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเรียกว่าอยากจะลงมือทำธุรกิจอะไรบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าเอ้ยไม่กล้ากลัวเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ด้วยอะไรอย่างนี้อาจจะไม่กล้าเริ่มต้นครับ
ค่ะ ก็อยากจะบอกว่าถ้าเกิดคิดจะทำธุรกิจอะไรไม่ต้อง ทุกคนอยากโตกับธุรกิจค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่แต่เริ่มต้นไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะก็ได้
ครับ
นะคะ ค่อยๆทำแต่ให้ตั้งใจทำแล้วอย่าเพิ่งท้อค่ะ เพราะว่าเริ่มแรกไม่มีใครสามารถทำแล้ววิ่งได้เลย
อืม
เราต้องค่อยๆเดินค่ะ แต่พอเราเดินรู้แล้วว่าถนนเป็นยังไง เราจะวิ่งได้เอง
อืม นะฮะ นี่ก็คือแง่คิดดีๆจากคุณพลอยด้วย อ่ะงั้นสุดท้ายนี้นะฮะ ฝากถึงแบรนด์ Ploy Rada ให้กับคุณผู้ชมดีกว่าครับ
ค่ะ ก็ยังไงฝาก คอนเฟกคาราเมลของ Ploy Rada แล้วก็น้ำพันธุ์ด้วยนะคะ สามารถติดตามได้ทั้งเพจแล้วก็เบอร์โทรรวมไปถึง ไลน์นะคะ ทำไลน์ก็ได้
อืม
ค่ะ
นะฮะ หลายช่องทางเลยทีเดียว
ใช่
อ่ะ สุดท้ายของสุดท้ายจริงๆ นะฮะ ถ้าเกิดว่ามีคุณผู้ชมแฟนๆรายการด้นสยาม วันนี้ถ้าโทรเข้ามาหาคุณพลอย
ค่ะ
หรือว่า ไลน์ ก็ได้ หรือว่า Facebook มาก็ได้ว่าเนี่ยชมรายการด้นสยามนะ แล้วก็
ค่ะ
อยากจะซื้อผลิตภัณฑ์ของ Ploy Rada
ค่ะ
มีส่วนลดอะไรพิเศษให้คุณผู้ชมไหมครับ
ค่ะ ก็คือถ้าเกิดปกติตอนนี้ที่ตามเพจอยู่ ก็คือจะเป็นกระปุกละห้าสิบห้าบาท
ครับ
แต่ว่าสองกระปุกขึ้นไปจะเป็นกระปุกละห้าสิบบาท
ครับ
แต่ถ้าเกิดจากทางรายการติดต่อแล้วแจ้งชื่อรายการนะคะ
ครับ
ขอให้เป็นหกกระปุกแถมหนึ่งกระปุก
หกแถมหนึ่งไปเลย
ทุกๆหกกระปุกอะค่ะแถมหนึ่งกระปุก
ครับ หกกระปุกแถมหนึ่งแล้วน้ำพันช์นะครับ
น้ำพันนี่ต้องขอโทษนิดนึงค่ะ เพราะน้ำพันเนี่ยเราจะจัดส่งเฉพาะในกรุงเทพเท่านั้น แต่ว่าถ้าเป็นต่างจังหวัดเนี่ยเราจะเปิดมีการเปิดสอนและสามารถเอาไปทำธุรกิจเพิ่มได้นะคะ
อืม อ๋อ ทำธุรกิจเพิ่มได้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านชมแล้วสนใจอยากจะนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ
เป็นตัวแทนจำหน่ายของน้ำพันช์อย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
สามารถ
ก็ติดต่อตามเบอร์โทรมาเลยก็ได้ค่ะหรือว่า inbox มาก็ได้ใช่ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์คุณพลอยได้เลย
ทิ้งเบอร์ไว้ก็ได้ เพราะว่าน้ำพันเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเราอยากให้ลดต้นทุนของให้ลูกค้าซื้อง่าย
ครับ
นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจที่จะทำเป็นตัวแทนของเรา
ครับ
ก็เราเปิดสอนให้ค่ะ แล้วก็คุณก็สามารถเอาไปทำได้เลย
อืม พูดง่ายๆว่าไม่ได้ว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายแบบเอาของเราไปแล้วก็ไปขาย
ไม่ใช่ค่ะ
แต่คือคุณพลอยจะไปสอนให้ทำเป็นเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห ขนาดนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าสนใจนะฮะ นี่คืออีกหนึ่งช่องทางดีๆสำหรับในการทำธุรกิจของคุณผู้ชมเลยนะครับ
ค่ะ
อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาคุณพลอยได้
ใช่ค่ะ
ถ้าสนใจอยากจะทำนะครับผม สุดยอดจริงๆฮะ และนี่ครับก็คืออีกหนึ่งธุรกิจเล็กๆ ที่ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจภายในครอบครัวด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ว่าสร้างรายได้ที่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะฮะ สุดยอดจริงครับกับ Ploy Rada Cornflake Caramel นะฮะ ยังไงก็ต้องฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยแล้วกัน แล้วก็ช่วงนี้ครับ ยังไงทางรายการด้นสยามก็ต้องขอขอบคุณคุณพลอยเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
อร่อยแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวจบเบรกนี้ไปผมขออนุญาตทานต่อแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ฟังเพลงกันก่อนครับ
ช่วง thaithai Market